สวัสดีครับ วันเสาร์ที่ 13 กันยายน 2568 ยามเช้านะครับ มานิมนต์พระใส่บาตรและร่วมรับพรพระยามเช้ากันครับ นิมนต์ครับ ครับ ทุกลูก
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ
เจริญสุข
ครับนี่เจอหลวงพี่เลย ทางไม่ดีอ้อมมา5 โลกว่า อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ <laughs> เป็นไรครับ อุ้ยพอดีเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs> อุ้ยรับพรแล้วไปเลยจักรยานตายในหน้าที่ <laughs>
แต่ตั้งนี่
อ๋อมีครับ แต่มันไม่ค่อยพอดีใช้พิงเอาครับ ง่ายกว่าครับ โอ้ย เจอด้วย เจอหันหานด้วย เจอหันหานด้วย หันหานอยู่ตรงนู้น <laughs> สงสัยพรถึงแล้วครับ <laughs> นู่นหันหานอยู่นู่นเพื่อนเรา หันหาน ไม่เจอกันเลยหันหาน นิมนต์ครับ ครับ นิมนต์ครับ โอ้
ภวะอภิวันทนาสีเรียสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลังเจริญสุขจ้า
ครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอหลายวันเลยสวัสดีครับ ทางเละเลย โอเคครับครับ สวัสดีครับพี่เปียกพี่ต้อม อนุโมทนาบุญครับพี่ โอ้ต้องบูทเลยนะนี่เละขนาดต้องบูทเลย ผมมาอ้อมไกลเลย ครับได้ครับ ตามไปดูครับว่าเละขนาดไหนทำไมเราต้องอ้อมไปฮะ แต่เดี๋ยวไปตลาดดีกว่าอ้อมไปตลาดหาของกินด้วยนี่ ทุกครับดูกิจวัตรพระนะครับ ทักทาย FC เราหน่อยดีกว่า สวัสดีครับป้านิ่มนี่ทางเห็นไหมเละขนาดไหน สวัสดีครับคนสวยครับไม่เจอกันหลายอาทิตย์เลยนะครับไปเรียนหนังสือครับ ไปเรียนหนังสือ นี่ ส่งไปอบรมนิสัยไม่ดีเลยต้องไปอบรม <laughs> ว่าไงลูกฮะ เละมากครับนู่น เราต้องอ้อมไป6 กิโล <laughs> ไปแล้วครับ สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ สาธุสาธุ
อภิวาทนาเสเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ กินกัน จอดไว้ตรงนู้นเนี่ย ตรงนี้เป็นคลองวัดเพลงนะครับแต่อยู่ติดกับวัดไซมาใต้นะครับสมัยก่อนพายเรือไปได้ถึงวัดเพลงเลยนะครับ โหลดเลยครับ นี่ถ้าเราไปนี่เราก็ไม่รอดครับ สาธุครับมา อ้อม ไป สาธุครับ อนุโมทนาบุญครับสวัสดีครับพี่ สาธุสาธุ สาธุ
อภิวาทนาเสเรสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยครับ ผมแค่นี้นะครับบ๊ายบายพี่เปียกฝากด้วยนะครับพี่ต้อมผมอ้อมไปตลาดก่อนละสู้ไม่ไหว ไม่น่าจะรอด อ้อมกลับอีก5 กิโลครับ นะฮะ ใช่ใช่ใช่ผมว่าพระน่าจะใส่บูทบ้างนะมันกลิ่นมันคม กลิ่นมันคมอ่ะดูดิบ้านพี่เนี่ย โอ้สวัสดีพี่ชายขายของลำบากเลย นะอนุโมทนาบุญพี่ชายด้วยนะครับ สาธุสาธุส่งตรงนี้ละกัน เดี๋ยวเราอ้อมกลับบ้านอีก5 กิโล ไปตลาดก่อนนะครับสาธุด้วยครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุสาธุ นิมนต์ครับ
สาธุลูกสาธุอนุโมทนาสา
ครับ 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 ครับ
ธุลูกนะก่อนนะอธิษฐานให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะลูกนะ
ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกปา
ให้พี่นิดด้วย อนุญาตเลยครับ
จันโทปะโสยะถามณิโชติโสยะถา อภิวาทนาสีลิสุริจังวุตตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสวัสดีสุ
ขอบคุณครับครับ ครับ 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 นิมนต์ครับยังไม่หายดีเหรอครับท่าน
นะอยู่เย็นเป็นสุขให้
สุขเกษมเต็มสีขอให้สุขใสแห่งนานาบุญ
ครับ
สุขทั้งครอบครัวสุขทุกวิวาลาตีสุขทั้งกายสุขทั้งใจ สุขต่อใจทุกวิวาลาตีสุขีกีทายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลังสุขภาพแข็งแรงนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุลูกทุทุทุ ไป ดีครับหายไปครับนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ เติมพลังก๋วยจั๊บเนาะ แล้วก็มี สามหมูร้านนี้อร่อยนี่ตลาดใหญ่ชม ยำเช้า แล้วยูจิจะกินอะไรยูจิกินแล้ว สวัสดีครับแข็งแรงไหมครับยาย ตลาดเล็กๆปลาไหมยูจิโอ้ตัวใหญ่ดี มีหอยด้วย
รักเธอประเทศไทย ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด
กลับแล้ว <laughs> ดีครับ สาธุสาธุไหว้พระลูกส่งพระ ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาดโอ้โหหลวงพี่เดินกลับ ครับ2 โลเลยไปส่งหลวงพี่ดีไหมไปไหม <laughs> ยิ้ม ไทยที่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดใช่ไหม
มาวัดไซมาใต้ครับ เอาอาหารมาให้ปลาที่ท่าน้ำวัดนะครับ
หลวงพ่อใหญ่วัดไซมาใต้ไว้นะครับอย่าเจ็บอย่าจนรวยๆนะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งครับเอาอาหารมาให้ปลาครับ สว่างแล้วปลาน่าจะพอมีบ้างคงไม่หลงน้ำนะ เฮ้ยมีปลาไม่หลงน้ำ ตอดเลยโยนปุ๊บนี่โยนยูจิไปจบเลย เดี๋ยวขนมปังที่บ้านมาให้ดิ โยนยูจิไปนี่ ไม่หลงน้ำไม่หลงน้ำยังอยู่นึกว่าหลงไป อยู่ตรงนี้แหละแกปลอดภัย ถ้าหลงไปแกโดนตกแน่นอนชัวร์ วิ่งหาเลยไม่มีอะไรกินนะเลย ทางมันไม่ดีอ่ะ คนเลยไม่ค่อยมาทำบุญหรือเปล่า อ่ะ แย่งกันนะฮะจ๊ะ ของดีมีน้อยเดี๋ยวเอาที่บ้านอีกปี๊บหนึ่ง อ่ะ จบ อ่ะ วัดไซมาใต้ครับยามเช้า วันเสาร์ที่13 กันยายน 2568 น้ำไหลแรง ไปตลาดกัน อารมณ์ดีแล้วอารมณ์ดีแล้วไปตลาดกันนะแล้วเด็กค่อยกลับบ้านอ้อมไปทางตลาดกันจุ้ง ทักทาย FC หน่อยหนูอารมณ์ดีหนูยิ้มหนูได้เที่ยว อิทัง เมยาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในวันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดาครูบาอาจารย์ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้สาธุสาธุสาธุ วันเสาร์สีม่วงครับ 13 กันยายน 2568 นะครับ พรุ่งนี้จะไปสมุทรสาครนะครับ ไปงานปั่นจักรยานสมุทรสาครนะครับนะปั่นไปทำบุญที่วัดด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่บาตรตอนเช้านะครับ เพราะว่าไม่คุ้นเคยทางนะครับ แต่เดี๋ยวเตรียมของไป ถ้าเจอก็ตามทางแล้วกันเนาะ <laughs> ไม่เจาะจงพระ โอเค มีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ ฟ้าหลังฝนย่อมงดงามเสมอนะครับ